إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. ขอขอบคุณอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้มีชีวิต มีริสกี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีเวลาในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดี ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้น ได้ให้เราได้ เสร็จสิ้น จากการปฏิบัติอิบาดะห์ ที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอน ที่ผ่านมา อัลฮัมดุลิลลาห์ หลังจากรอมฎอนได้ จากไปแล้ว แต่การถือศีลอดนั้น ยังมีอยู่ แม้แต่รอมฎอน จากไปแล้วพี่น้อง อัลกุรอานก็ยังไม่ได้ถูกยก อัลกุรอานก็ยังมีอยู่ แม้รอมฎอนจะจากไปแล้ว การละหมาดในยามค่ำคืน ก็ยังดำเนินกันอยู่ การซอดากอฮ์ ก็เรา ต้องทำกัน อีกต่อไป ความดีงามเหล่านี้ก็ยังไม่ได้ขาดสายพี่น้อง ฉะนั้น วันนี้เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เราได้มีความสมบูรณ์แบบ คุตบะฮ์วันนี้ สิ่งที่จะนำเสนอให้กับพี่น้อง ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลายก็คือเรื่องของ แผ่นดินไหวสัญญาณของวันกิยามะฮ์ ผู้ศรัทธา จำเป็นที่จะต้องใคร่ครวญ ศุกร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ พวกเราทั้งหลายนั้นไม่คาดคิด เราคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่วันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เหตุการณ์ของการสั่นสะเทือนของแผ่นดินนั้น กลายมาหาเราแล้ว ประสบกับพี่น้องของเรา ในประเทศของเราแล้ว พี่น้องที่รักทั้งหลาย บรรดาผู้ศรัทธา จะต้องมั่นใจและก็เชื่อในอัลกุรอาน และต้องเชื่อในอัสซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เป็นสัญญาณของวันสิ้นโลกนะครับ วันสิ้นโลกก็คือวันกิยามะฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุนซัลซะละห์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا زلزلت الأرض زلزالها เมื่อแผ่นดินนั้นมันสั่นไหว وأخرجت الأرض أثقالها สิ่งที่หนักอึ้งในบนแผ่นดินและในแผ่นดินนั้นมันจะหลุดออกมา وقال الإنسان ما لها และบรรดามนุษย์ก็ตกใจ ถามไถ่ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ ต่างคนต่างวิ่งเอาตัวรอด บางคนก็ไม่ได้ใส่ผ้า ไม่มีเครื่องนุ่งห่ม บางคนก็อยู่ในสภาพที่กำลังนอนหลับอยู่ บางคนก็อยู่ในสภาพที่กำลังอาบน้ำอยู่นะครับ وقال الإنسان ما لها มนุษย์ก็ได้ถามไถ่กันว่าอะไรมันเกิดขึ้น บางคนเข้าใจว่าตัวเองนั้นเมา แต่ทั้งๆ ที่ตัวเองไม่ได้เมา يومئذ تحدث أخبارها ในวันนั้นเป็นวันที่แผ่นดินนั้นจะไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินนะครับ ที่เกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดิน อะไรที่เราทำไว้บนหน้าแผ่นดินนั้น มันจะเป็นพยาน ตัชฮะดุอะลัลอามิลีนะบิมาอามิลูอะลาฎอฮริฮามินค็อยรินวะชัรริน แผ่นดินจะเป็นพยานให้กับเรา ให้กับผู้ที่กระทำบนมัน ในอามันต่างๆ ที่ปรากฏในหน้าแผ่นดินนี้มินค็อยรินวะชัรริน ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่ว นะครับ แผ่นดินมีตาแผ่นดินมีหู แผ่นดินมี การสัมผัสกับพวกเราทั้งหลาย และมันจะไปบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นพยานปากเอก ว่าเราทำอะไรไว้บนหน้าแผ่นดินนี้ นะครับ ว่ามันยะมันมิสกอลซัรเราะตินค็อยรัยยะเราะห์ และใครที่ทำอามัน นะครับ ความดีแค่ธุลี เขาก็จะได้เห็นมันในวันอาคิเราะห์ วะมันยะมันมิสกอลซัรเราะตินชัรรัยยะเราะห์ และใครที่ทำความชั่วแค่หนึ่งธุลี เขาก็จะได้เห็นมันในวันอาคิเราะห์เช่นเดียวกันพี่น้อง วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้จำลองให้เราได้เห็น ถึงสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งที่เราไม่สงสัย ไม่สงสัยอีกแล้วว่าการ เกิดวันกิยามะฮ์นั้น มันเป็นความจริง พี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เตือน กับบ่าวของพระองค์ว่าในยุคอาคิรซะมาน ก็คือยุคสุดท้าย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเตือนถึงการลงโทษ นะครับ หลายๆการเตือนด้วยกัน แต่สิ่งที่เราได้เห็นมาแล้ว เราได้รับรู้มาแล้ว ในอดีตกาลที่ผ่านมานะครับในยุคของบรรดาอัมบิยะก่อนๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่มี ไม่ได้รับคำตักเตือนจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ปรากฏในซูเราะตุลอันกะบูต อายะห์ที่ 40 ว่า กัลลา อะคัซนา บิซัมบิ ฟะมินฮุมมันอัรซัลนาอะลัยฮิฮาซิบะ พึงรู้เถิดว่า เราได้ลงลมที่รุนแรงมายังพวกเขาทั้งหลาย ลมนี้คือลมที่รุนแรง ที่สามารถพาก้อนหินก้อนใหญ่ๆ เนี่ย ขึ้นไปยังฟากฟ้าได้ สามารถที่จะทำลายภูเขา ที่บรรดาชนก่อนๆ เขาได้ไปขุดภูเขาทำบ้านเนี่ย อัลลอฮ์ให้ลมเหล่านี้พังทลายกันมาทั้งหูแล้ว โดยสาเหตุไรล่ะ บิซัมบิ โดยสาเหตุของความบาปของมนุษย์นะครับ บาปที่ใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นมา ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดมีบาปเหล่านี้ หนึ่งในนั้นก็คืออัชชิรก การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะครับ รองลงมา วัลมะอาซี การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น พฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตือนให้พวกเราทั้งหลายได้ยำเกรง วะมินฮุมมันอะคซัตฮุศไซฮะ บางกลุ่มชน อุลามะตัฟซีรว่า กลุ่มชนอัสซะมูด กลุ่มชนซะมูด ได้มีเสียงกัมปนาทนะครับ จนกระทั่งแก้วหูนี่แตก ตานี่ทะลักออกเป็นเลือดนะครับ เลือดออกทางปาก ออกทางมูก ออกทางหู โดยเสียงกัมปนาทที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนนะครับ ตายกันกระจัดกระจาย วะมินฮุมมันคอซัฟนาบิฮิลอัรฎ์ และก็บางกลุ่ม บางกลุ่มชน อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แผ่นดินสูบ กลุ่มชนเหล่านั้น บรรดามุฟัสซิรีนบอกว่าเขาคือกอรูน และวงศ์วานของกอรูน ที่เขาบำเรอความสุขของตัวเองบนหน้าแผ่นดินจนกระทั่งเขาลืมอัลลอฮ์ เขามีสมบัติมากมายมีคฤหาสน์มากมายมีแผ่นดินมากมาย มีสมบัติ นะครับกุญแจคลังของกอรูนนั้น ต้องใช้คน40คนแบกกุญแจคลังของกอรูน แต่กอรูนใช้สมบัติของตัวเองไปในหนทางที่เป็นมะซียะห์ หนทางที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้แผ่นดินสุก ลงไปอยู่ใต้แผ่นดิน วะมินฮุมมันอักรอกนา และบางกลุ่มอัลลอฮ์ตะอาลาให้ตาย นะครับในน้ำทะเลนั่นก็คือฟิรอูนและ วงวานของฟิรอูน นะครับ วะมากานัลลอฮุลิยุซลิมุฮุม นะครับ อัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมพวกเขาทั้งหลาย นะครับ อัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมมนุษย์ นะ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ในสิ่งที่ให้มนุษย์ได้ทำความดี กินก็กินในสิ่งที่ดีๆนอนก็นอนบนความดี เดินบนหน้าแผ่นดินก็เดินในสภาพที่มีมารยาทที่ดี นะครับ สุญูดบนหน้าแผ่นดินอัลลอฮ์ได้ใช้ให้เราสุญูดบนหน้าแผ่นดินอัลลอฮ์ได้ใช้ให้เราได้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อัลลอฮ์ได้ใช้ให้เรานั้นมีความรัก ซึ่งกันและกัน แต่บรรดามนุษย์ฝ่าฝืน มีเงินไม่จ่ายซะกาต มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไม่เดินไปละหมาดที่มัสยิด มีตาที่แข็งแรงไม่สามารถที่จะอ่านกุรอานได้ มีกำลังวังชาแต่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่อ่อนแอได้ มากานัลลอฮุลิยัซลิมุ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้อาธรรม พวกเขาทั้งหลาย วะลากินกานูอันฟุซะฮุมยัซลิมูน แต่ว่าบรรดาพวกเขาทั้งหลายนั้นอาธรรมตัวของเขาเอง นะครับ ฝ่าฝืนเอง นะ อัลลอฮ์บอกว่าอย่ากินในสิ่งที่ฮารอม แต่มนุษย์ฝ่าฝืน มนุษย์ไปกินสิ่งที่ฮารอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินบน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริสกี ทรัพย์สินที่หามาได้จากหนทางที่ฮารอม นะครับ เหล่านี้คือการฝ่าฝืนของมนุษย์บนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวมา อัศอบะกุมมินมุซีบะติน ฟะบิมากัซบัตไอดีกุม อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นความเจ็บปวดบนหน้าแผ่นดินเหล่านี้ มันไม่ใช่มาด้วยกับความบังเอิญ มันไม่ได้มาด้วยกับภัยธรรมชาติ นะครับ ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์ดับไว้หมดแล้ว ฟะบิมากัซบัตไอดีกุม อะไรก็แล้วแต่ที่พวกท่านทั้งหลายทำไว้บนหน้าแผ่นดินนั้น นั่นคือความบททดสอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีสาเหตุจากการมาก็คือการกระทำของบรรดามนุษย์ทั้งหลาย มีหะดีษอยู่ตอนหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลายจากท่านอิมรอนบินฮุซัยน์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟีฮาซิฮิลอุมมะคอซาฟุนวะมาซาคุนวะกอซาฟุน ในประชาชาติสุดท้าย ก็คือประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะได้เห็นถึงเรื่องราวต่างๆ นะครับ ภัยพิบัติต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือคอซาฟุน การสั่นสะเทือนของแผ่นดิน หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือแผ่นดินจะซูบลง วะมาซาคุน และก็มีการเปลี่ยนให้คนกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่น่าเกลียด นี่เราอาจจะไม่เห็น ยังไม่เห็น แต่นิสัยเนี่ยเริ่มที่จะมา นิสัยของมนุษย์เริ่มที่จะกลายเป็นลิง เริ่มที่จะกลายเป็นสุกร ชอบเต้นรำนะครับ นะ ชอบร้องรำทำเพลง ทิ้งอัลกุรอาน ทิ้งอัสซุนนะห์ วะกอซาฟุน และจะมีหินที่ถูกส่งลงมาจากนรก ตกเหมือนกับฝนที่ตกลงมา อันนี้ก็เราก็ยังไม่เห็นที แต่เกิดขึ้นในยุคของ นะ ในยุคของกองทัพอับรอฮะห์ ที่เดินทางมาทำลายกะบะฮ์ وقال رجل من المسلمين มีชายคนหนึ่งจากบรรดาผู้ศรัทธาถามว่า ยารอซูลุลลอฮ์ โอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ย วะมะตาซาลิกะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไรล่ะ และอะไรคือสาเหตุ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิซาซะฮะรัตอัลกิยานิวัลมะอาซิบ วะชุริบัตอัลคุมูร วะซะฮะรัตอัซซินา วัลฆัช รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเต้นรำกันในสังคม มันจะเกิดขึ้นก็ในเมื่อมีการเล่นดนตรีฟังเพลงกันอย่างดาษดื่น วะชุริบัตอัลคุมูร และมีการดื่มสุรากันอย่างเมามัน นะครับ สุราในยุคอาคิรุซะมานถูกเปลี่ยนชื่อ ให้เป็นน้ำ นะ เพิ่มพลังมั่ง น้ำโน่นน้ำนี่มั่ง นะครับ แต่มันทำให้เมา นะ วะอินติชารุซินา การซินา ลูกซินา นะครับ คนอยู่กันไม่แต่งงาน อ้างว่าไม่มีความพร้อม ลูกสองสามคนไปแล้วก็ยังไม่พร้อม ไม่แต่งงาน อยู่กันในสภาพที่ซินา นั่นคือสิ่งที่จะปรากฏ ในสังคมของเรา ก็คือการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน นะครับ หรือมีการส่งเสริมให้มีการรักร่วมเพศ นะครับ ผู้ชายรักชาย ผู้หญิงรักหญิง จดทะเบียนกันได้ วะลาชักกะอันนัซซินาจารีมะตุน อะซีมะตุน ไม่เป็นที่สงสัยแล้ว ว่าการซินานั้นเป็นอาชญากร นะครับ เป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ นะ และก็อีกเรื่องราวมากมายพี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาโกรธ โดยเฉพาะเรื่องของการคอร์รัปชัน เรื่องของการฉ้อโกง เรื่องของการโกหกหลอกลวง เรื่องของการบิดเบือนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เราจะได้เห็นได้ว่าคน ที่ไม่มีความรู้พูดทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องศาสนา อิหม่ามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าใครที่พูดเรื่องศาสนาโดยตัวเองไม่มีความรู้ เขาคือคนโกหก ถึงแม้ว่าเขาไม่เจตนาในการโกหกสักทีก็ตาม นั่นคือเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนกับเรา พี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องเรียกร้องให้บรรดาผู้ศรัทธานะครับ เตาบะตุอิลัลลอฮ์ เตาบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยืนหยัดอยู่บนสัจธรรมของอัลลอฮ์นะครับ อีมานต่ออัลลอฮ์อย่างแน่นแฟ้น ศึกษาหาวิชาความรู้ศาสนานะครับ อัลลอฮ์ตะอาลาจะโปรยบารักัตให้กับเรา ประการต่อมา หันไปแลอัลมาซากีนวัลฟุกรอ ให้เราหันไปแลคนมาซากีน คนที่ลำบากยากจนนะครับ ช่วยเหลือพวกเขา ให้เกียรติพวกเขา เมตตาพวกเขา อัลลอฮ์ตะอาลาจะโปรยความเมตตามาให้กับเรา ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว มันลัมยัรฮัมลายุรฮัม ใครที่ไม่เมตตา อัลลอฮ์จะไม่เมตตากับเขาเด็ดขาด ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์พี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตาม วันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลาย อย่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ให้เรากำชับกันทำความดี และยับยั้งในสิ่งที่เรานะ ปฏิบัติกันในเรื่องของความชั่วนะครับ ก็ขอฝากกับพี่น้องนะ เรื่องราวต่างๆ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกสัญญาณนะครับ ให้เราได้รู้ และหลังจากนี้มันจะมาเป็นระลอกระลอก ให้เราได้กลับคืนสู่อัลลอฮ์ตะอาลา โดยการเตาบัต โดยการซิกรุลลอฮ์ โดยการดุอา โดยการละหมาด أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.